ตรงดาวน์โหลดเอกสาร พอเรามาตรงดาวน์โหลดเอกสารก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปก็ข้างล่างสุดเลยนะคะ ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดเอกสารจากฝ่ายสนับสนุนช่องทางการขายและข้อมูลทางการบริหาร ก็จะมีเอกสารที่จะใช้สำหรับสมัครตัวแทนในระบบให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็แบบฟอร์มต่างๆ ที่ใช้สำหรับต่ออายุแล้วก็ออกรหัสตัวแทนใหม่ด้วยนะคะ เราจะเขียนเราก็ส่งเข้าไปตรงแอปไฟล์นี้นะคะ แอปตั้งชื่อไฟล์ก็ได้นะคะ ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำส่งใน iRecruit อะค่ะ ตัวชื่ออะค่ะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องย่อไฟล์ให้เล็กด้วย ต้องเข้าโปรแกรมอัดไฟล์ให้มันเล็กลงอีกรอบหนึ่งนะคะ พอมาที่ไฟล์เราก็สามารถที่จะเขียนได้เลยโดยจิ้มตรงปากกาตรงนี้นะคะ เลือกสีได้เลย แล้วก็เลือกหัวปากกาว่าให้เล็กให้ใหญ่ได้เลยนะคะ เวลาส่ง iRecruit เนี่ยก็ใช้หน้าภาษาอังกฤษนะคะ ก็มาพิมพ์ตรงข้อความนี้นะคะ แล้วถ้าต้องการที่จะให้เปลี่ยนแปลงก็เอาลูกศรตรงกลับนี้นะคะเนี่ยค่ะ ต้องการเปลี่ยนสีหรือต้องการเปลี่ยนลักษณะตัวอักษรให้เล็กให้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ กลัวว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราทำไว้เดี๋ยวมันจะหาย เราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นไปนะคะ ระบบก็จะบันทึกสิ่งที่เราทำเอาไว้ให้อะค่ะ หน้าภาษาไทยเนี่ยไม่ต้องใช้นะคะ เพราะใช้แค่หน้าภาษาอังกฤษนะคะ เซ็นชื่อเนี่ยก็จิ้มที่เดิมนะคะ ตรงปากกานี้นะคะ เลื่อนมาตรงที่จะเซ็นชื่อก่อนนะคะ เพราะ iRecruit ใช้แค่หน้าภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กดตรงปากกานะคะ แล้วก็มาตรงลายเซ็นค่ะ ข้าเจ้าเนี่ยก็จะเซ็นทิ้งไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนสีให้มันต่างกันหน่อยเนาะ มันจะได้ต่างกันหรือขยายลายมือชื่อได้เช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มลายเซ็นเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะ เช่นจะเซ็นเพิ่ม เราก็เซ็นเพิ่มอย่างนี้ เราก็กดเสร็จสิ้นนะคะ เปลี่ยนขนาดแต่สะดวกเลยค่ะ มือชื่อที่เราเซ็นไว้ก็จะอยู่ที่เดิมนี้นะคะ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดเสร็จสิ้นค่ะนะคะ ถ้ากดเสร็จสิ้นแล้วก็คือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงก็กดสีขาวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นยางลบ ใครจะใช้ยางลบตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สีขาวเนาะ เป็นลบทิ้ง วางลายมือชื่อใหม่นะคะ เนี่ยเวลาลบอ่ะมันจะขึ้นแบบนี้ไง เนี่ยเราก็เอามาวางใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ